ส่วนช่วงนี้มิ้นมีความสนุกของละครคืนนี้มาให้ชมกันค่ะ
มาที่ละครจากศัตรูสู่หัวใจคืนนี้ในเจดเจอไดอารี่ของสำคัญของเรื่องแล้วค่ะ ความลับต่างๆเริ่มเปิดเผยแล้วเบื้องลึกเกี่ยวกับหลายตัวละครทำให้ในเจดต้องหาความจริงจากทุกคน
ทำให้ฉันได้อยากออกไปท่องโลกที่ฉันไม่เคยรู้จัก
งานนี้ร้อนถึงอั้มพัชราภาบิ๊กทองภูมิที่ดูเลิ่กลั่กเหมือนมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้อยู่ด้วย มาดูว่าความจริงของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่
ลูกคือตัวแทนความรักที่แม่ตั้งใจให้กำเนิด
จากศัตรูสู่หัว
และมีฉากสำคัญอย่างฉากจูบในห้องเย็นของมิกค์ ทองระย้าและอั้มพัชราภาที่หลายคนประทับใจและเป็นที่พูดถึงเยอะมาก คืนนี้มาดูฉากโรแมนติกนี้กันอีกครั้งในจากศัตรูสู่หัวใจนะคะ
สารภาพความในใจว่าเราขอโทษเราเพิ่งรู้ด้วยว่าเขาไม่ใช่
ไม่ใช่คนที่ทำให้น้องสาวแบบตายใช่
ใช่เสียใจอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าเราคิดยังไงกับโสภิตาอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็แบบตั้งใจจะมาช่วยเขาแหละครับเราก็เลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยมันก็เลยแบบ เผลอพูดความในใจออกมาเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วอะไรประมาณนี้
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.